อาทิตย์นี้เรามีงานไป ทำงานที่ ลพบุรี 2 วัน เอ้ย 3 วัน 3 วัน ก็เดี๋ยวเราไปหาที่พักที่นู่นกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้อง ขับรถไปกลับ เพราะว่าขับรถไปกลับกลางคืนเนี่ย ลพบุรีอยุธยาอันตรายอยู่ จะได้ไม่เหนื่อยด้วย เพราะว่า อย่างวันเสาร์เนี่ยเราเล่น อยู่ในเขตลพบุรีนั่นแหละ แต่ว่าไปทางเขื่อน ส่วนวันอาทิตย์กับจันทร์นี่เรา อยู่ในตัวเมือง ฉะนั้น พักนู่น ดีกว่า เนาะ อาทิตย์นี้เรามีงานไปลพบุรีเราไปค้างคืนนู่นดีไหม
ดีสิ
นะ 3 วัน 3 คืนได้ไหม ไปหาที่เที่ยวด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปหาของอร่อยๆกินด้วย ดีไหม
ดีจ้ะ
<laughs> เรื่องกินแล้วก็นะ ใช่เลยใช่ไหม <laughs> โอเค
ใช่เลย
กี่วันเนี่ย 3 วันนะ
3 คืน
เออ 3 คืน 3 คืน เราขับรถกันมาพักหนึ่งแล้ว เอาไงดีเรา เข้าที่พักก่อนนะ
เข้าที่พักก่อน
เข้าที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปงานกันต่อ แต่เราจะได้นอนกันสักตื่นไหม <laughs> ง่วงกัน
นี่มันกี่โมงแล้วล่ะ
ฮะ ตอนนี้มันบ่าย 2แล้วนี่
ก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทีนะ
ใช่ ก็ถ้าเกิดมัน นอนทันก็นอนนะ ถ้าไม่ทันก็ไปเลยไม่เป็นไร
ใช่
ที่นี่โรงแรมนารายาราพาเลสลพบุรี โอ้เยี่ยมไปเลย เราจะอยู่นี่กัน 3 วัน 3 คืนใช่ไหม
ใช่
3 วัน 3 คืน แล้วก็ทำงาน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา อาบน้ำกันก่อน เตรียมตัวไปทำงานตอนเย็นไปลุย และสิ่งที่เราขาดกันไม่ได้เลยจริงๆในการเดินทางทุกครั้ง นั่นก็คือ สิ่งนี้ ปุย เราขาดไม่ได้เลยสำหรับชา ไม่ว่ามันจะเย็นค่ำแค่ไหนแล้วก็ ถ้าวันนั้นเรายังไม่ได้สรรหามาเติมเราก็จะ เติม
จะ5 โมงแล้ว
<laughs> โอ้โห จะ5 โมงเย็นแล้วไปทำงานทันเปล่าไม่รู้แต่เราต้องหาชากินก่อน
ใช่
<laughs> โอเค พร้อมยัง
เอาละจ้า
ไปลุย
เอ
ระหว่างรอทำงาน นี่โตเกียว โตเกียวแสนอร่อย กินเปล่าตากล้องอ่ะกินเปล่า
กินสิคะ
ถ้าไม่กินหมดอะนะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เราไปสั่งชายัง
สั่งแล้วเดี๋ยวรอเขาทำอยู่ ทั้งหมดพอดีเดี๋ยวต้มใหม่
ต้มใหม่นะต้มให้ใหม่เลยป่ะ
ใช่
มันเป็นชาอะไรชาผงป่ะ
ชาใบอ่ะ
ชาใบอะเหรอโอ้ แจ๋วเลย
อันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง
อืม
คนเยอะกว่าเมื่อวาน
ใช่เยอะกว่า
คึกคักเลยเนาะร้านอาหารการกินคน
ใช่ งานลอยกระทงที่ค่ายทหารที่ลพบุรี
อ่า
เทศบาลเมืองเขาสามยอด
นั่งกิน
เทศบาลเขาจัดดีนะ เนื้อที่ดีจัดงานดีแล้วก็สะอาดมากเลย ที่สำคัญของอร่อยเพียบ
ยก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  ยกยกสวัสดีพี่ทหารฐานด้วย ช่วงนี้ขออนุญาตเอาใจหนุ่ม
มาเป็นสาวรำวงมาใส่กลำลอยวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรมอะไร อยู่บนฟ้าเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนางเตเขียวฟองรอบัตรของจากชายฝากหัวใจขออย่ามากลำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่ชายโปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ขาเต้นรำวง มีผู้ชายกำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
สาวสาวใส่ไว้ เฮ้ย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 
กฐินผ้าป่าและงานวัดงานโยงแป้วมาห้องมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลนงสามชารำวงตะบึงหอทินยาลัย แต่งสีสันชีวิตที่ว่าคนบ้านไกลเที่ยวนาชาวไรสุขใจในงานบุญ
เมี่ยงพระ
ท้องฟ้าสว่างยังรุ่งอรุณไทย
โอ้ย เลิกงานแล้วก็วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้ว นี่ ขอบคุณทีมงานสุขิตาด้วยนี่ backstage เก็บของนะ ของเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ต้องนี่เลยเธอคนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อเฮ้ยวันนี้เรานอนนี่นี่ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราพักที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้า ฮะ วันนี้เลิกดึกหน่อยใช่ตอนเช้าค่อยเดินทางกลับกัน ไป กลับที่พัก และเราก็ปิดด้วยอาหารเช้า อร่อยอร่อยสักมื้อ อย่างเช่นโจ๊กหมู ซึ่งมันเป็น อาหารที่แสนธรรมดา แต่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโจ๊กลพบุรีนี่อร่อยไม่เบาเลยแฮะ เอาล่ะ แล้วเราจะได้พบกันอีกครั้งเมื่อการเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้น หาเรื่องทำ Channel สวัสดีครับ